เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ โอ้ไม่
ไงบ๊อบมีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่วีเลเฟนกำลังยิงเมือกสายรุ้งไปทั่วเมืองเลยอะ
วิลเลเฟนเหรอเมือกสายรุ้งเนี่ยนะแปลกจัง
เหรอ
ไงจอนนี่
นี่วิลเลเฟนนายโจมตีเมืองทำไม
อะไร ฉันยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยฉันสาบานได้นะ
อ๋อ
ไงจอนนี่
ไงไทเกียฉันอยากให้นายไปที่เมืองกับวิลเลเฟนแล้วไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ได้เลยเราจัดการเอง โอ้ ยุ่งเหยิงไปหมด มันมาจากไหนเนี่ย
เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่โดยด่วนเลยล่ะ
ว้า ไม่นะวิลเลเฟนอย่าโจมตีฉัน
วิลเลเฟน รถอนิมานั่นดูเหมือนนายเลยอะ
เราต้องหยุดไอ้วายร้ายตัวปลอมนั่นนะ โอ้
ระวังเมือกสายลุงนั่นนะ
นี่ โอ้ไม่นายเป็นอะไรไหมไทเกีย ลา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  หยุดนะขอร้องหยุด
ให้ตายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นายกลายเป็นบ้านะสิไทเกีย
โอ้ไม่มันต้องเป็นเพราะเมือกแน่เลย
และดูเหมือนว่าฉันจะหาทางหยุดมันได้แล้วล่ะ
โอ้ โอ้
ทุกคนไม่เป็นไรแล้ว
ใช่แต่เราต้องไปจัดการแฝดปีศาจของนายอยู่นะ
ถูกของนายไปจัดการกัน หยุดเดี๋ยวนี้
เอาเลยวิลเลเฟนนายทำได้นะ โอ้ไม่แบบนี้ไม่ดีแล้ว
ทุกอย่างโอเคไหมไทเกียร์
จอนนี่มันเป็นเพราะแฝดปีศาจของวิลเลเฟนเร็วฉันต้องให้นายช่วยหยุดเขา
ไม่ต้องห่วงเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิไปจัดการแฝดปีศาจกันเลย อู้เกือบโดนแล้วเนี่ยฮะ ฮ่า สวัสดี โอ้ โอ้ อาฮ่า ยาฮูภารกิจสำเร็จ โอ้ โอ้ไม่ฉันลืมเขาไปเลยอ่ะ พอแล้วนะวิลเลเฟน
<laughs>
เขาอยู่ไหนเนี่ย
มีกันช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ่าฮ่า ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิเจ้านกน้อย
วิกกี้
ภารกิจช่วยเหลือเล็กๆของนายจบแล้ว
จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่ฉันเข้าไปช่วยเอ็ดไม่ได้เพราะวิกกี้ไล่ตามฉันอยู่อะ
ไม่ต้องห่วงมีเกิลความช่วยเหลือกำลังไป
ขอบใจจอนนี่
ไง
จอนนี่
เพื่อนฉันมี2ภารกิจมาให้บิลดูเซอร์นายต้องไปช่วยเอ็ด
ได้เลยหัวหน้า
และแบทฟลายมีเกิลกำลังมีปัญหากับวิกกี้เธอไปช่วยเขาหน่อย
แน่นอนจอนนี่
ฉันจะหาเอ็ดข้างล่างนี่ส่วนเธอไปหามีเกิลโอเคไหม
รับทราบ พวกเขาอยู่ไหนนะ ฮะ
เออ เออ
โอ้ไม่มีเกิล <laughs> ดูสิใครมาร่วมวงด้วยยายค้างคาวขี้แพ้ ฉันไม่ยอมให้เธอหลุดมือไปหรอกวิกกี้
ได้โปรดใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอ็ดนายเป็นอะไรไหมเพื่อน
ไม่เป็นไรแต่เท้าฉันติดแล้วฉันก็ออกไปไม่ได้อะ
ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเอง
เอาเลยนายทำได้ ขอบใจบิลโดเซอร์นายเจ๋งที่สุดเลย
ฮ่าไม่เป็นไร เอ๊ะ อ๋อ
อะไรเอ่ยไร้ประโยชน์ยิ่งกว่าแอนิมาขี้แพ้หนึ่งตัว เฮ้ยมีเก้าระวัง แอนิมาขี้แพ้สองตัว <laughs> ฮ่าตอนนี้เธอทำฉันโกรธจริงๆแล้วนะวิกกี้ ไปยังจำไว้ร้ายนั่นเร็วทำไมฉันต้องโทรให้ช่วยละ
ไงแบทฟลาย
ตอนนี้ช่วยฉันจับวิกกี้หน่อย
แน่นอนเปิดโหมดเพิ่มพลัง
นี่มันเจ๋งเป้งไปเลย
โอ้ไม่เราต้องเร็วกว่านี้เร็วสิทำอะไรสักอย่าง
กลัวเหรอวิกกี้
วิกกี้ไม่เคยกลัวยะ
โอ้เธออยากสู้เหรองั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง
นี่แกต้องบินให้มันเร็วๆสิยายขี้เกียจเอ้ย
ว้าว ว้าว <laughs> ยายนั่นยังรู้เลยว่ามันจบแล้ว โอ้ไม่อัจฉริยะผู้ชั่วร้ายกำลังจะตกแล้ว เออ แล่ เธอคิดว่าทำฉันเปียกแล้วจะหยุดฉันได้เหรอ
ไม่หรอกแต่เราหยุดเธอได้
เฮ้ย ให้ตายพวกนายต้องชดใช้แอนิมาโง่เง่า
แย่แล้วล่ะบูแลนซ์เรามีธุระด่วนต้องไปทำนะ
เราทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะโจ ถนนโดนขวางไปหมดแล้ว
เคที่ดูกังวลมากเลยตอนที่เธอโทรมา เอ็ดคงจะป่วยหนักมาก เราต้องหาคนช่วยนะบูแลนซ์ จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม จอนนี่ นี่โจนะ บูแลนซ์กับฉันมีเรื่องด่วนต้องไปทำ แต่ถนนโดนขวาง เราต้องการให้นายช่วย รับทราบ ทีมช่วยเหลือกำลังไป
ไงหัวหน้า สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ไทเกีย บิลดูเซอร์ นายต้องเคลียร์ถนนหลักของเมือง บูแลนซ์กับโจจะได้เข้าไปช่วยเหตุฉุกเฉินได้
ได้เลยจอห์นนี่แป๊บเดียวถึงแน่นอน
ไปกัน
ดูสิโจ ทีมช่วยเหลือมาแล้ว
เย้ เราปลอดภัย
เจอของยากนี่ไม่ใช่งานหมูแล้วนะเนี่ย บิลโดเซอร์นายคิดว่าจะยกท่อนี่คนเดียวได้หรือเปล่าอะ
แน่นอนไม่มีอะไรที่วัวทำไม่ได้
เยี่ยมนี่คือแผนนะ นายยกต้นไม้แล้วเอามันออกไปส่วนฉันจะเคลียร์เรื่องจราจรแล้วก็โจกับบูแลนซ์จะได้ไปที่ร้านของเคที่นายคิดว่าไง
แจ่มเลย
โอเคลุยเลยลูกพี่
เอาเลย เอาเลย
เย
เย้
้ ดีมากบิลโดเซอร์น่าประทับใจมาก
แค่ท่อเล็กๆเองไม่เท่าไรหรอกบูแลนซ์
โอเคตาฉันละ มาเร็วเพื่อนฉันจะเคลียร์จราจรให้ ไปกัน
เดี๋ยวฉันไปด้วย
ขอทางหน่อยขอทางหน่อยมีเรื่องฉุกเฉิน
นี่มันเยี่ยมเลยบูแลนซ์เราไปถึงร้านเคที่ได้ทันเวลาแน่
ไรโนทรัคถอยไปเราต้องรีบไปนะ ได้เลยไทเกียร์ เดี๋ยวแค่ขยับไปข้างๆก็พอไฟมันจะแดงแล้ว อะไรนะ
ไปกัน โอ้ โอ้ไม่ดูท่าไม่ดีแล้ว
ฉันจะไปดูพวกเขาเอง หอพวกเขาไม่เป็นไรแต่เราต้องพาพวกเขาไปโรงพยาบาลบูแลนซ์นายต้องไปที่ร้านเคที่เดี๋ยวนี้เลยแล้วไปดูอาการเอ็ดฉันจะดูแลสองคนนี้เอง
โอเคโจฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละ
อ๋อเคที่โทรมาว่าไงเคที่โจเธออยู่ไหนเอ็ดอาการแย่กว่าเดิมเธอต้องมาเดี๋ยวนี้เลยโอ้ไม่เอ็ดหยุดนะฉันต้องไปแล้วโจเอ็ดจะลงไปอาบไอศครีมอีกแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่ต้องห่วงโจฉันมีแผนแล้วบิลโดเซอร์นายต้องช่วยโจนะพาไรโนทรัคกับเดโมลิซาร์ดไปโรงพยาบาล
ได้เลยไทเกียร์
แล้วเอ็ดล่ะบูแลนซ์ต้องไปที่ร้านด่วนเลยนะ
ให้ฉันจัดการเองโจขอฉันโทรศัพท์ก่อนนะ
ไงไทเกียร์ภารกิจเป็นยังไงบ้าง
จอนนี่ฉันต้องการความช่วยเหลือเอ็ดอาการแย่เลยส่วนบูแลนซ์ต้องไปถึงร้านโดยด่วนแล้วล่ะ
โอเคเพื่อนฉันจะเพิ่มพลังให้นายหน่อย
เทอร์โบและล้อปีศาจเจ๋งเลย จับแน่นๆนะบูแลนซ์และพยายามอย่ากระเด็นไปล่ะ
อะไรนะ
ไปกัน
ว้าวดูน่าสนุกจัง
พี่อวดชะมัด
นายเป็นยังไงบ้างบูแลนซ์
ฉัน สบายดี ไม่
ไม่ต้องห่วงบูแลนซ์ใกล้ถึงแล้วล่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเขากินไอศครีมไป20 ลูกทีเดียวหมดได้
ไม่ต้องห่วงเคที่เอ็ดไม่เป็นอะไรหรอก
โล่งอกขอบคุณมากนะทุกคน
ข่าวดีเพื่อนฉันคุยกับบิลโดเซอร์เดโมลิซาและไลโนทรัคพวกเขาไม่เป็นไร
เยี่ยมเลยไทเกีย ตอนนี้พาเอ็ดไปโรงพยาบาลเถอะโจจะได้ดูแลเขาด้วย
ไปพักผ่อนนะเอ็ดไอศครีมอร่อยๆรอนายอยู่ตอนนายกลับมา
ฉันว่าเขาคงไม่กินไอศครีมไปสักพักนะเคที่
เฮ้ย
หยุดนะไรโนทรัคนายทำอะไรนะ
ตึกของฉัน ตึกแสนสวยของฉัน ทำไมนายถึงทำแบบนี้เดโมลิสัต
เพราะว่าฉันบอกให้เขาทำยังไงล่ะ และพวกเธอทุกคนก็จะทำเหมือนกัน
ว้าว
วิกกี้กำลังสะกดจิตทุกคน จับเธอคนก่อสร้างจับเธอ แย่ละฉันต้องหาคนช่วย
จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
จอนนี่ นี่ลีอานะ วิกกี้สะกดจิตทุกคนในเมืองเลย และพวกเขากำลังป่วนไปหมด เราต้องการทีมช่วยเหลือ
ไม่ต้องห่วงลีอา มีทีมพร้อมจัดการแล้ว
ไงจอนนี่
บิลโดเซอร์วิลเลเฟน วิกกี้สะกดจิตทุกคนในเมืองเลย นายต้องไปที่นั่นเพื่อหยุดเธอนะ
ไม่ต้องห่วงจอนนี่ เราจัดการเอง
เชื่อมือเราได้เลย นี่มันบ้าชะมัด
วิลเลเฟนดู วิกกี้จัดการเอาลีอาไปแล้วด้วย
เราต้องทำให้พวกเขากลับมาเป็นปกตินะ
นั่นอะไรนะ
ไรโนทรัคจะชนเราแล้วอะ ไรโนหยุดนะ ฉันรู้ว่านายไม่ได้อยากทำหรอก ไม่เอาหน้าไรโน ฉันรู้ว่านายยังมีสติอยู่อะ ฉันอยู่ไหน เกิดอะไรขึ้น ไรโนนายกลับมาเป็นปกติแล้ว ว่าวิกกี้สะกดจิตนายและก็คนอื่นในเมืองเหมือนกันนะนายต้องช่วยฉันหยุดเธอนะ
โอ้ไม่ใหญ่ชั่วนั่น
ไม่ต้องห่วงนะไรโน ไปหาบิลโดเซอร์ดู และหยุดยายจอมเจ้าเล่ห์นั่นด้วยกันเถอะ ฉันแน่ใจว่าบิลโดเซอร์มาทางนี้ ตอนนายกำลังไล่เรานะ
ดูสิ
บิลโดเซอร์ ฉันรู้วิธีทำให้ทุกคนกลับมาเป็นปกติแล้ว
เอ้าจริงเหรอบอกฉันได้ไหม
วิกกี้เธอมาทำอะไรที่นี่ เอาเลยบิลโดเซอร์จัดการเธอสิ
ฉันไม่คิดงั้นนะ ไปเลยแอนิมาบูจับพวกมัน
ไม่บิลโดเซอร์ ถอยไปไรโนฉันรู้ว่าเราต้องทำยังไง เอาละนะ วิ่งวิ่งไรโนทรัควิ่ง
ดีมากเจ้าทึมแอนิมาของฉัน และพวกเธอไปจับมันด้วยอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
แบบนี้ดูไม่ดีเลยวิลเลเฟน ไม่ดีเลยสักนิด
ถูกของนายเราต้องการตัวช่วยเสริมใช่ไหมล่ะจอนนี่นายอยู่ไหมเราต้องการความช่วยเหลือหน่อย
จอนนี่อยู่นี่สถานการณ์เป็นยังไงวิลเลเฟน
ไม่ค่อยดีวิกกี้สะกดจิตบิลโดเซอร์ไปแล้วด้วยล่ะแล้วเราก็จนมุมแล้ว
ได้เลยวิลฉันจัดการให้นายเองเปิดการทำงานเพิ่มพลัง
เอาละ มาลุยกันเลย ไรโนรับพวกเขาไว้
ว้าว
ได้ละ
โทษทีเดโมลิซาร์ด
ไม่ไม่ไม่แอนิมาบูโจมตี
โอเคพี่ใหญ่นายแกร่งแต่ ฉันก็ด้วยละ
วิลเลเฟนเกิดอะไรขึ้น
ไม่ พวกทาสแอนิมาของฉัน
นั่นวิกกี้ใช่ไหม โอ้ไม่ เธอจะหนีไปแล้วไม่เร็วนักหรอก
ว้าวว้าว
ดีมากบิลโดเซอร์
ภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ
โอ้
เอาล่ะทีนี้ทุกคนก็เป็นปกติแล้วล่ะนะทำความสะอาดเป็นยังไงบ้างเพื่อน
เฮ้ยทำได้ดีเลยใช่ไหมบิลโดเซอร์ใช่ขอบคุณสุดยอดผู้ช่วยชีวิตของเรา
พวกนายจะต้องชดใช้พวกทีมช่วยเหลือ ฉันสาบานเลยว่าพวกนายจะต้องชดใช้